ก็กล่าวสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเปิดประตูเกาะใหม่นะครับ ก็การที่คุณจะเปิดประตูได้คุณต้องมีปลา secret ทั้ง3ตัวก่อนครับ นี่ตัวแรกจะเป็น Magma Leviathan นะครับหรือ ปลาภูเขาไฟ ส่วนตัวที่2ครับจะเป็น Frozen Leviathan นะครับหรือ ปลาน้ำแข็ง ส่วนตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายเป็น Crown Anglerfish นะครับ จะเป็นปลา Anglerfish นะครับแปลว่าเป็น ปลามงกุฎอะ มาตัวแรกจะใส่ตรงนี้เลยครับ โอเค ตัว2ใส่ตรงนี้นะครับ โอเค มาตัวสุดท้ายนะครับ ชึบประตูจะเปิดนะครับไม่ใช่เฮ้ยเอเมติกดิ ทีนี้เราก็เดินตรงไปข้างหน้าเลย ชึบ เนี่ย คุณจะพบกับเบส15 ล้านนะครับ โอ้โหลืมไปไม่ได้อยู่ในน้ำไม่ได้โอ้แต่ เนี่ยคุณจะพบกับเบ็ด15 ล้านนะครับซึ่งคุณจะไม่สามารถปลดล็อกได้นอกจากคุณต้องเปิดประตูตรงนั้นก่อนนี้ก็จะมีมินิเกมให้เล่นนะครับ เราก็ต้อง เล่นตามมัน เราจะหันตรงไหนดี ตรงนี้ก็เลย move why can't play อะไรเนี่ย move ตรงไหนวะ มันให้ move ตรงไหนก่อน Why can't move โอเคแล้วเราก็เลื่อนยังไงก็ได้ครับเครื่องสีเขียวโอเคเครื่องเขียวแล้ว เฮ้ยเคี้ยเลยควย เลยครับผมทำโอเค เขียวละหนึ่ง โอ้ไม่ทันนะ โอเคเขียวละสอง13 นาทีทันไหมไม่รู้ เร็ว speedrun ไกล โคตรนานเลย ไม่ทันวะ เออแม่กลับไปเริ่มต้นใหม่มาไม่เป็นไรเราเริ่มต้นใหม่ได้ เออได้ละ แล้วเราก็ต้องสู้กับบอสนะครับ ว้าว เอ้ยอ๋อนึกว่าจะไม่ได้ แล้วคุณก็จะมาโผล่กับตรงนี้นี่แล้วมันก็จะมีเวลา1 นาทีให้เราเตรียมพร้อมนะครับ Next boss fight อ่ะ โอเค 5 4 3 2 1 ไปเราไปสู้กับบอสกัน มันก็คือตัวสกายล่า รู้ว่าเพลงตัวนี้ก็ติดไหม
ก็ เกมก็จะให้เวลาเรา9 นาทีนะครับในการหาของนะครับ ก็ให้เราหลบหลีกกระสุนนะครับ ที่มันยิงมาจากบอสของสกายล่านะครับ และเราก็พยายาม ไปเก็บชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็ไปประกอบข้างบนนะครับ ก็มินิเกมก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็เล่นไปให้มันจบๆไปครับผม
ป้องตายกูตายคุยเกม ก็จะได้นะครับทุกคน แต่ตัวมันก็ เดี๋ยวเราจะมาตกสกายล่าเพราะว่าผมทำเสร็จมันเกิดพอดี เราจะหาสกายล่าไม่รู้จะเกิด อะไรมันก็ทำยากไปหมด เหนื่อยจะ มาตกกันเถอะเผื่อจะได้ปะ การตก เบ็ด Secret of ไม่ใช่ดิ Mythical Fish หลังจากที่ผมฟาร์มมาประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ก็ จะแห้งตาย ผมไม่รู้ว่าจะครบไหมฟาร์มมา1 ชั่วโมงอะ ขอให้ครบเถอะขอร้อง เย้ครบสักทีไปแล้วเราทำการลงไปซื้อเบ็ดกันเถอะครับ โอเคเดี๋ยว น่าจะนานเลยล่ะเดี๋ยวจะตัดไปตอนถึง ที่จะซื้อเรียบร้อยนะครับก็ใช้เวลาพออยู่สมควรนะครับโคตรนานเลยผมอยากให้แอดมินแบบว่าปรับทางใหม่นะครับให้มันแบบจุด spawn จุดกลับอะ เพราะว่ากว่าจะมาถึงก็นานอะจุด save มันมีอยู่นะแต่ไอจุดกลับอะโอ้โหไม่มีเลยต้องเดินทางไป อันนี้เขาแกล้งหรือเปล่าหรือเขาจงใจก็ไม่รู้นะครับโอเคไหนๆก็มาละเดี๋ยวจะไปซื้อเบ็ด15 ล้านกัน ซึ่งผมมีอยู่100,530,000ไม่ใช่15,339,155นะครับ เออทำใจทำใจจะมาถึงก็นานโอเค มาซื้อเบ็ด Ethereal Prism rod นะครับราคา 15 ล้านไปกันเลย เออไอ้เหี้ยกูจนเลยไหนว่า rod เบ็ดอยู่ไหนวะ ไหนวะไหนวะ อยู่ไหนเจอแล้วอยู่ตรงนี้นะครับ speed ให้มา 95 เดี๋ยวเราใช้เป็นเหยื่อแมลงเลยเพราะว่ามัน first try แล้ว ไป ครับสวัสดีทุกคนนะครับ พอดีว่า ผมเดินมาไกลมากเลยก็ ตอนแรกผมอัดคลิปละเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่ามันอัดละแต่ผมไม่รู้อะเปิดมาอีกทีมันไม่ได้อัดผมพูดคนเดียวมาเกือบ10 นาทีอะโอ้ ก็คลิปนี้นะครับก็วันนี้ผมจะมาสอนรับเบ็ด รัดLeviathan's Fang Rod นะครับ <coughs> มาเราจะอ่าน passive skill ให้ฟังนะครับ โอเคเบ็ดนี้ความเร็วอยู่ที่70โชคให้มา80 control แท่นควบคุมมาให้ 0.1% แล้วก็ยืดหยุ่นนะครับ resilience เพิ่มมา 5 ส่วน reload ได้ไม่จำกัดนะครับ เบ็ดนี้มี passive skill นะครับเมื่อคุณตกได้สกายล่าซิล่าอะไรก็ว่าไป อันนี้ผมไม่รู้ว่าอ่านชื่อว่าอย่างไงเนี่ย ซิล่าเมื่อคนตกได้นะครับมันจะเป็นการ เฉพาะบอสนะเฉพาะซิล่าตัวเดียวนะครับมันจะเป็นการเพิ่มหลอด สีแดงอ่ะ เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูเลย ว่ามันเป็นหลอดแบบไหน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู สดๆ ขอตกปลาก่อน เราพลาดสิพอดี คุณเห็นไหมเห็นไหมคุณเห็นหลอดสีแดงไหมมันจะเป็นการเพิ่มความเร็วนะครับแล้วก็จะมี skill เฉือนเหมือนเบ็ดโนไรกับ เบ็ด แอน แอนติกนะครับแอนติกนะครับ เบ็ดนี้โกงมากเลยนะครับ ตกได้เฉพาะบอสนะครับมันจะเป็นการเพิ่ม resilience อะยืดหยุ่นประมาณ 50% นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรดีเลยตกในอันนี้ passive skill จะทำงานต่อเมื่อคนตกได้สกายล่านะครับเฉพาะบอสตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เบ็ดนี้ถ้าแนะนำ M Charge นะครับ M Charge เบ็ดเนี้ย ผมแนะนำให้ใช้หินใหม่นะครับในการ M Charge เป็นMythical นะครับหรือไม่ก็ อะไรวะ H Pinch Pinch นะครับอันนี้ผมอ่านผิดหรือเปล่าผมไม่รู้ขออภัยด้วยนะครับก็ buff เนี่ยMythical จะเป็นการเพิ่ม Resilience 50 ส่วนถ้าใครไม่มีหินใหม่หรือหินใช้แค่หินแบบปกติElite Charge เนี่ย M Charge Elite อะไรเงี้ย ก็แนะนำให้ใช้เป็น buff Resilience แล้วก็ Quality แล้วก็ Steady นะครับก็แนะนำนะครับใครมีความคิดเห็นต่างหรือ buff อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับส่วนวิธีรับเบ็ดนี้ผมลืมบอกขั้นตอนเลย ไว้หนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปจุดเริ่มต้นกัน ทางเข้าของเรา โอเค ไปเลยนะครับคนดู โอเค เมื่อคุณ ถ้าคุณเปิดประตูตรงนั้นได้แล้ว แล้วคุณเข้ามา คุณจะเห็นเป็นอะไรวะคล้ายๆหมากรุก เป็นรูปปั้นของเซลล่าไอซิลล่านะครับ ซึ่งเกมนี้มันจะมี ซึ่งมินิเกมเนี้ยจะเล่นโคตรง่ายเลยครับ ก็แค่เลื่อน ถ้าคุณจะผลักให้ ก็แค่ดันตัวไปข้างหน้าแล้วก็กด อะไรประมาณเนี้ย ผลักไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้นสีเขียวนะครับ แล้วก็เมื่อคุณ ทำสีเขียวครบแล้วประตูตรงนี้ก็จะเปิดนะครับ โอเค แล้วลงไปนะครับ ทีนี้ตอนแรกอ่ะคุณจะอยู่ประมาณตรงนี้ แถวๆทางนี้ ตอนแรกมันจะมีประตูตรงเนี้ย ประมาณ56นาทีนะครับ ให้มีเวลา1นาที ไม่ใช่50ดิพูดผิด เวลา1นาทีในการเตรียมตัวสู้กับบอสนะครับ เป็นบอสซิลล่าตรงนั้นก็จะเป็นอะไรวะ ลูกธนูอะไรตรงนี้จำไม่ได้วะ คันธนู ลูกธนู แล้วก็ อะไรวะจำไม่ได้ เนี่ยเราก็ขึ้นไปประกอบข้างบนตรงนั้นขอบคุณที่รับชมนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราก็ใกล้จะถึง100คนแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ โอเค ผมไปละ